นำตาผู้บ่าวเมียเพอบ่ทาได้เอ่ยฝ้าวไปป่าเมียมา เป็นแม่ซี่อย่าเต้นแห้งหลายสงบเสงี่ยม
ตอนนี้พี่น้องเขาคุมหลายแห้งครับพี่น้องบอกแล้วว่ามาเข้ามือสุดท้ายเป็นยังไงบ้านเนี่ยไฟบอกแล้ว
มาจูมาเลยมาจูมาเลยอาย
แมซี่แมซี่
บอกใจว่าลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันใจอย่ามาคบสอดมันบ่ดีอายเอ่ยอยากได้อีลีมาเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ่ยเฝ้าไปป่าภรรยามา เด้อ พี่จ้าอย่าทำจังสี พี่จ้าอย่าทำจังสี มักอีหลีบ่มีคนบอกว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีของอายใจแท้แม่แน่นอนและสิกาเฮ็ดบ่คำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารอสั่งฟ้าวป้าเมียมา โหลดเด้ออาย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับ FC บ้านต่างๆด้วยนะครับ
สาวๆดาวยั่วค่ะ
ค่ำคืนนี้เจอกันแน่นอนกับศิลปินรับเชิญจาก คณะหมอลำเสียงวิหกครับนั่นคือน้องอาอาย พร้อมนางเอกสุดสวยน้องเบลนิพาดานะครับคืนนี้ มาเบิ่งกันว่าลีลาการแสดงจะเป็นยังไงกันแน่ครับผม
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ ว่าเขานั้นมีพัญญา แต่ใจเรานะไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแผนสำรองได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา อ้อนอสวรรค์ยามใดสิได้เป็นของเรา แอบมักพวกเขา นอนร้องไห้ทุกวัน ผัวเขานั้นมันเราใจเอาดีผัวเขานั้นมันเราใจเอาดีเกิดมาน้อละในชาตินี้ไปหาเลียอยู่ใส อายจังได้ละมาพบมาเจอยาม เพอละคอยเจอกับน้อง มันผิดมองผิดคิ้วตามสร้างบ่หวังได้อายละขอได้แค่ มอง เกิดมาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรม แต่จะทำไงได้ ก็รักไปแล้วแม้นว่าไอเป็นผัวใคร อยากบอกในใจว่าน้องหักอาย เฮ้ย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  สองเฮานี่ก็ฮู้กันเนาะพี่สองเฮานี่ก็ฮู้กันเนาะพี่อายก็มีเมียเจ้าสอดบอนน้องก็มีผัวนอนอยู่สอนแต่เฮานั่นฮักกัน โอเคเนาะเล่ากันเด้อโอเคเนาะเล่ากันเด้อบัดยามผัวเพอให้มาเว้าบัดยามผัวเพอ ให้มาเว้าเออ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  เฮ้ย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  อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ คืนนี้แล้วนะคะ EP 20 ค่ะ จิ้มลิงก์ข้างหลังได้พี่น้องเด้อ 129 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องเปล่าจิมลิงเขากรุมสื่อบัตรซื้อตั๋วเด้อ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเข้าสิมาหูจักก็แสดงแบบรวดเร็วทันใจนะครับผมกับนางเอกสาวของเราในค่ำคืนนี้ด้วยกับคุณเบลนิพาดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลนิพาดานะคะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านน้ำเด้อค่ะ
ครับ เป็นไหนแน่มือนี่
ค่ะ
มารวมงานกับโตเกียวมิวสิก
โอ้โห สนุกมาก ๆ ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต ขอขอบพระคุณบอสบิ๊กด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ที่ให้โอกาส
ครับ
แล้วก็พี่ๆ แต่ละคนนี่คือเป็นกันเองแล้วก็ตาฮักแห้งค่ะ
ตื่นเต้นบอง
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมื้อนี้กับบ่ฮู้ว่าสิจำบทได้หรือบ่ได้นะคะ แต่เฮาก็ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง
และนี่คือเจ้าของงานเพลงเคอรี่เคอใจ
ใช่ค่ะไหขึ้น
มาเองเลยแต่ว่ามือนี้อาจจะบริรองบริร่างไม่เบิง
ใช่ค่ะ
สิเป็นนักแสดงเต็มตัวได้มือนี้
แม่นค่ะมื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาเป็นนักแสดงเต็มโตค่ะพี่น้อง
<laughs> ลองมาอะไรแล้วค่ะลองแล้ว
ลองมาหลายแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องเส้นเสียงด้วยใช่ค่ะ
อ๋อช่วงนี้เสียอักเสบอยู่
ใช่ค่ะ
เน้นแสดงอย่างเดียว
เป็นแสดงอย่างเดียวค่ะ
แต่ว่าแสดงดีมากต้องรอติดตามในเรื่องราวของค่ำคืนนี้
ค่ะ
ขอบคุณคุณเบลนิพาดาครับรับบทเป็นนางเอกนะฮะค่ำคืนนี้ครับกับศิลปินด้วยศิลปินสาวน้อยจากไหนฮะ
ขอบคุณค่ะ
จากหมอลำเสียงวิหคค่ะ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายศักกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ว้าว ศิลปินตัวน้อยๆแต่ใจใหญ่ นี่คือฉายาของเขาคือศิลปินยอดกตัญญูนะฮะบอกเลยว่านะวินาทีนี้ไม่มีใครรู้จักเขาบนโซเชียลมีเดียนะ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาสันดอก <laughs>
หนูก็ว่าอยู่ไม่มีใครรู้จักเขา หนูก็คือจังหูจักอยู่
สู้กับเบิ้งแน่สูเปลี่ยนเทิงในห่างเปลี่ยนเทิงพิธีก่อนเบ้าทุกขั้นตอนทุกรายการตั้งแต่หัวจะลดเท่ามือหนึ่งกูบ่ได้เศร้ายางอยู่ พี่เดียวช่วยด้วยพี่แซมอยู่ไหน น้องอาอาย
ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับทีมงานโตเกียวมิวสิก
ค่ะ
หนูชื่นชอบใครเป็นพิเศษฮะในค่ายเพลงนี้
ชื่นชอบพี่สแตมป์พี่ลีโอ แล้วก็พี่ซีแกม แล้วก็ครูชินจังค่ะ
มีเบิดค่ายอ่ะ
เบิร์ดค่าย
ไม่ชอบพี่น้ำตาลเลยเหรอ พี่น้ำตาลก็เสียงดีนะ
ชอบค่ะ
อยากฟังเสียงพี่น้ำตาลไหมลูก นิดนึงก็ได้นะลูก อ่ะ เดี๋ยววันนี้ยังไม่ให้ร้องเพลงนะฮะเพราะว่าเรามีโชว์พิเศษให้น้องอาอาย ในคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกของเราในค่ำคืนนี้ ฝากพี่น้องแน่
ค่ะ อีหลาขอฝากผลงานเพลงใจสอบบนเกาะนาคีด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่2.8 ล้านค่ะ
ปาด2.8 ล้าน เบิ้งศิลปินของพ่อลูกครูชินจังว่ามาดูเพลงครูจังอยากวิวแล้ว ตอนนี้ครูชินจัง ปล่อยเพลง 6 เดือนทะลุ 5 แล้วครับ
ห้าเลยครับ
500,000วิว
หอดแล้วบอหนาเสียแล้วบอ
หอดไป บ้านหอดอยู่ กูเมียให้กูอยากเอาเพลงไปขึ้นผู้แต่งให้เอาขึ้นไปซะกูว่าจะสิละมือนี้ฝากไปแม่ซื้อตัวแน่แม่แม่เสียงมีผมก็กำลังรับชมทางบ้านอยู่ลูก
ค่ะ ขอฝาก เอายังล่ะ เอามา
ทำไมเดี๋ยวพ่อจูนก่อนอือดาบีดาจีดีมือนี้พ่อนกมาลูกพ่อนกฝากพ่อมาเบิ้งลูกสาวฉันเนี่ยได้ว่าฉันเพิ่นมา
ค่ะ พี่น้องอยู่ทางบ้านเด้อค่ะ เด้อฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเบิงยังล่ะ
มาเบิ่งอีหยังล่ะลูก
มาเบิงไข่โตเกียวมิวสิกเด้อค่ะ
มีเสื้อร์ไผ่บ่ลูกมือนี้มีเสื้อร์ไผ่บ่เฮา
มีค่ะ
ว้าวเดี๋ยวรอติดตามกันครับผมกับน้องอาอายจากเสียงวิหกนะครับ ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้น้องอาอายไปพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะลูกเนาะไปเตรียมตัวซ้อมโซ่ใหญ่พี่น้องอ้าวศิลปินเฮาผู้ละหนึ่งบีเด้อหามเกิดนี่เด้อหนึ่งสองสามแนะนำตัวอีปอบมึงอุ้ยแม่ซี่อุ้ยสาธุโอ้ยแนะนำตัวครับคุณแม่ชี
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลค่ะรับบทเป็นปรีดาค่ะ เป็นแม่ออกค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟค่ะ รับบทเป็นแม่ออกค่ะ ชื่อยุค่ะ
โอเค
สวัสดีครับน้องซีเกมโตเกียวมิวสิกครับรับบทเป็นต่ำครับ
สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิกครับ รับบท
ไปยูริคือเบาแล้วเป็นบันดี
กับพระใบไว้กับใบไว้แต่เนาะ
เตี้ยเอาไหมกันนะ
สวัสดีครับยูริโตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นจิมมี่ครับ
จิมมี่เหรอนี่
กิมมี่
เอากิมมี่โอเค
ระวังไฟจะดูดนะลูก สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นนิโคลัสครับ
ดานิกแอมพู่เข้าด่วน
เลิศ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับรับบทเป็นคุณครูแชมป์ครับผมครูพละครับ
สวัสดีครับ น้องบอลโตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นเต๋าเด็กวัดครับผมอุ้ยโตไรอะ
มา
อาจารย์ใหญ่
สวัสดีครับกีตาร์โตเกียวมิวสิกครับรับบทเป็นบักเต้ครับผม
อ่า
เขาว่าไวๆเขาว่าไว
สวัสดีครับ ผมน้องฟิล์มโตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นโอ๊ตครับผมเป็นเด็กวัดนะครับผม
สวัสดีครับวิทย์นะครับผมโตเกียวมิวสิกรับบทเป็นหลังนะครับเพื่อนพระเอกครับ
น้องล่างโอ้ยบ้านหักวิทย์มื้อนี้แนวกินหลายแห้งย่านแต่ลูกไส้หิวเขา
ครับ สวัสดีครับ แม็กซ์ซันโตเกียวมิวสิกด้วยครับ รับบทเป็นลอส
โอ้ย
คือเป็นจังสัน
บอบุเศร้าอุตสาห์ใส่วิกผมสั้นนะเนี่ย
โอ้
อันนี้คู่บิกกี้แฮวผมยาวครับ นะครับ
โอ้ยเสียดายยอมผมมาได้ว่ะ
ยอมมาบอกย่างดีป่ะ ครับ
เอาเรียวแล้วบ่
แล้ว
สวัสดีครับผมก้องวายุโตเกียวมิวสิกครับผมรับบทเป็นเกรียงไกรครับผม เป็นผอ
เป็นผอ
ผอหมอ มีบอกว่าผอหมอนี่
มีน่ะเนาะ
โรงพยาบาลน่ะดิ
ฮะ
ผอโรงพยาบาลน่ะดิก็มีเหมือนสุดโรงพยาบาลตัว
แล้วเขาบอกว่าผอคือว่าหมอใหญ่ต้นดิ
โอ้ยน้องคุณพอลูกคือปึกแต่ลูก
เจ้าบ่ไปต้องเป็นหมอไงเดี๋ยวมันเป็นอาจารย์ไงไปจังซั่น
มัก
ผู้ใดคือหัวดังเนี่ย
สวัสดีครับ คุณชินจังโตเกียวมิวสิกครับรับบทเป็นบุรุษพยาบาลครับผม
บุรุษ
สวัสดีครับลิโอโตเกียวมิวสิกครับรับบทเป็นออกัสครับ
สวัสดีค่ะเจแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ รับบทเป็นแน่นเป็นลิซาเมืองไทยค่ะ
ลิซ่า <coughs> ลิซ่าเมืองไทย
ดูจากชุดค่ะ
อาบน้ำไป
อาบแล้วค่ะ
โอเค หอมสดชื่นนะครับฝากด้วยกับค่ำคืนนี้ปัทมาวาริน พี่น้องบทบาทเฮ้าจะเป็นจังใดเข้มข้นแบบความเป็นอีสาน วันนี้เรามีแห่เทียนด้วยนะครับใครที่ซื้อบัตร 129 บาทวันนี้ได้ดูการแห่เทียนนะครับ ผมว่าอีหยังคือแห่เทียน วันนี้เราหยิบวัฒนธรรมจากอุบลราชธานี การแห่เทียนบานเพิ่นเป็นยังไงมือนี่เฮาสิมาแห่สดๆ บนเวทีโตเกียวมิวสิกพร้อมกับเรื่องเล่าวอันสุดพิศวงและฮาแน่นอนครับทุกคนรับประกันความฮาจากปลายปากกาคูบิกกี้แครีนะครับผมเอาเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนหย่อนใจก่อน
จบลงไปเรียบร้อยค่ะพี่น้องสำหรับช่วงแนะนำตัวละคร EP 20 ปัทมาวารินค่ะพี่น้องมื้อนี้สนุกม่วนจอยกันฮอด6 ทุ่มค่ะพี่น้องเกือบ4 ชั่วโมงเต็ม อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิเข้าสู่กลุ่มปิดแล้วค่ะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็เชิญเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาม่วนจอยนำกันค่ะ